ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆผมยังอยู่ที่อำเภอสวีนะครับ จังหวัดชุมพรนะครับ วันนี้พาพวกเรามาที่วัดพระธาตุสวีนะครับ วัดพระธาตุสวีนี่ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลสวี อำเภอสวี จังหวัดชุมพรนะครับ ครับ วัดพระธาตุสวีนะครับ เป็นวัดเก่าแก่นะครับ ประจำอำเภอสวี และก็ประจำเมืองชุมพรนะครับผม ครับผมจะเล่าประวัติโดยสังเขปนะครับ ก็คือเมื่อช่วงพ.ศ. 1803 นะครับ พระเจ้าศรีธรรมโศกราช เสด็จยกทัพมาพักที่วัดแห่งนี้นะครับ ซึ่งในขณะนั้นวัดแห่งนี้เป็นวัดร้างนะครับ ที่ตั้งอยู่ในเขตอำเภอสวี ในขณะที่ท่านตั้งทัพอยู่นั้นนะครับ ก็ท่านได้พบกับนกกาฝูงหนึ่งนะครับ ซึ่งเกาะอยู่บนกองอิฐกำลังกระพือปีกแล้วก็ร้องเสียงดังมากนะครับ พระองค์จึงลองรื้อเศษกองอิฐที่กองถมอยู่พบว่าเป็นฐานเจดีย์ใหญ่นะครับ เมื่อขุดลึกลงไปก็พบว่ามีพระอบบรรจุพระบรมสารีริกธาตุจึงให้แม่ทัพนายกองไพร่พลช่วยกันสร้างเจดีย์ขึ้นมาใหม่นะครับ และก็พระราชทานเจดีย์นั้นว่าพระบรมธาตุกาวีปีก ในภาษาปักใต้นะครับคำว่าวีก็คือคำว่ากระพือปีกนั่นเองนะครับ ต่อมาคำว่าปีกเนี่ยถูกตัดหายไป เหลือแต่พระธาตุกาวี ครั้งพอนานเข้านานเข้านะครับคำมันก็กร่อนลงกลายเป็นคำว่าพระธาตุสวี พระธาตุสวีนี่ได้ประกาศนะครับ ขึ้นเป็นทะเบียนของโบราณสถานของชาติในเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม พ.ศ. 2544 ครับนี่คือบรรยากาศขององค์รอบพระธาตุนะครับ ก็มีรูปพระพุทธรูปนะครับ ล้อมรอบแล้วก็มีกำแพง ความสูงก็กำแพงอยู่ที่ประมาณเมตรเศษๆนะครับดูบานประตูของรอบรั้วกำแพงนะครับ สังเกตว่าจะเป็นไม้เนื้อแข็ง แล้วก็เป็นไม้เก่านะครับ แต่ได้รับการทาสีและก็บูรณะใหม่ พระธาตุสวีนี้ได้รับการบูรณะอยู่เป็นระยะระยะนะครับ ครับผมมาในวันนี้นะครับพิพิธภัณฑ์ก็ยังไม่ทันได้ เปิดนะครับถ้าพิพิธภัณฑ์เปิดคงจะมีข้อมูลมากกว่านี้ เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นช่วงเช้านะครับเวลาประมาณ 8 โมง ท่านใดมีโอกาสนะครับได้ลงมาเยือนปักใต้นะครับก็อย่าลืมแวะ สักการะนะครับพระธาตุสวีนะครับโบราณสถาน อันเก่าแก่ของเมืองชุมพรครับผม ครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับฝากกดติดตามด้วยครับผม